ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของค่าความจริงของประพจน์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ค่าความจริงของประพจน์คืออะไร เมื่อเรารู้จักคำว่าประพจน์แล้ว ค่าความจริง ของประพจน์เนี่ยมันก็คือเป็นคำที่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงกับเท็จใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของค่าความจริงกันค่ะ ค่ะ ในค่าความจริงนะคะ ในเรื่องของประพจน์นะคะ มันคืออะไร มันคือความถูกต้อง ไม่ถูกต้องของสิ่งที่กำลังจะพิจารณาค่าความจริงมีอยู่สองชนิดนั่นเองนะคะ หมายความว่าอย่างไรหนึ่งค่าความจริงที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนนะคะ เราจะใช้เขียนเป็นตัว T ค่ะ เป็น T พิมพ์ใหญ่ ก็คือ true นะคะ ที่เราจะแทนค่าความจริงคือเป็นจริง ตรงนี้ ต่อไปค่าอันที่สองคือค่าความจริงที่มีค่าเป็นเท็จ เราก็จะเขียนแทนด้วย F ใหญ่ นะคะ F ใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันก็คือสัญลักษณ์ของค่าความจริงนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาค่าความจริงตรงนี้ นำไปใช้ในการสร้างตารางกันนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องดูเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับค่าความจริงของประพจน์กันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ลองมาหากันบ้างสิว่าค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้เป็นอย่างไร มันจะเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จนะคะ อย่างข้อแรกบอกว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะเพราะฉะนั้นลองวิเคราะห์ที่สามเป็นจำนวนเฉพาะจริงไหม ก็ถือว่าเป็นก็ตอบ จริงนะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่ง เซตของหนึ่ง สาม ห้า ลบกับเซตหนึ่ง เจ็ด แปด นะคะ มันจะเท่ากับอะไร มันจะเท่ากับ สาม ห้า เจ็ด แล้วก็แปด ถูกไหมคะ เพราะว่าเอาหนึ่งกับหนึ่งลบกันทำไมคะ ก็หายไปนะคะ เซตกับเซตนี้ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น เป็นจริง ต่อมา รากที่สามของลบแปดเท่ากับ ลบสอง อ่า เพราะฉะนั้น ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นจริง ต่อไปค่ะ สามยกกำลังห้าสิบห้ามีตัวเลขหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง สามยกกำลังห้าสิบห้า มีเลข หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นเป็นจริงไหม ไม่เป็นจริงนะคะ ต่อมาข้อที่ห้า เจ็ด เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ ห้าสิบ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราเอาลองเจ็ดเนี่ยไปแทนที่ x สิเจ็ดยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เป็นห้าสิบ เพราะฉะนั้นทำไมคะ เป็นจริง อ่า อันนี้คือการหาค่าความจริง